ก็อันนี้พี่ริวนะครับผ่าแผลปานนมนะครับมาสองสัปดาห์แล้วเนาะของพี่ริวถือเป็นเคสที่ยากนะนี่ผ่าเทคนิคพิเศษนะสองสัปดาห์นี้ก็เปิดแผลเรียบร้อยหมดแล้วอาบน้ำได้นะครับวันนี้นะเรียบร้อยดีมากก็เรียบเรียบร้อยตามแผนที่ที่ที่วางไว้เนาะทุกประการนะครับโอเค
สวัสดีค่ะ
แผลสวยมาก
เดี๋ยวรอหนูแป๊บนึงนะ
สวยสุดๆแผล อยากให้ทุกคนได้เห็นเร็วๆมากเลยแผลพี่อ่ะโคตรสวยอ่ะ แล้วถูกใจด้วยมาก
วันนี้ก็คือผ่านไปสองอาทิตย์แล้วใช่ไหมคะ
สองอาทิตย์ใช่สองอาทิตย์แล้วสำหรับพี่
เป็นยังไงคะ
อืม
เจ็บบ้างไหม
โอ้ยตอนนี้ไม่เจ็บแล้วแต่ตอนเนี้ยเห็นไหมเห็นพี่แอนไหมไม่ใช่อะไรนะ <laughs> อย่าอย่าหาว่ากวนตีนนะนี่ใส่สายรัดโถโถ ต้องแอนไว้ต้องแอนไว้แผลจะได้สวยๆแม่
วันนี้ก็คือกลับไปอาบน้ำทำตัวตามสบายได้เรียบร้อยเนาะ
เนี่ยแหละรอวันนี้แหละวันนี้อาบน้ำได้แล้วแต่ห้ามโดนสบู่ อืมห้ามโดนสบู่สรุปเราไม่เจอเจอกับสบู่อีกนาน
อืม
รอก่อนแต่อาบน้ำได้แล้วแผลสวยมากเพราะฉะนั้นอยากจะบอกกับทุกๆคนเลยนะว่าใครที่แบบไปทำที่ไหนมาหรืออะไรมาเนี่ย แล้วแบบยังไงอะ ต้องมานั่งแก้อย่าแก้มาที่นี่เลยพี่ไม่ได้ว่าเป็นหน้าม้าหรืออะไรนะพี่พูดเรื่องจริงเพราะงานแก้มันโคตรยากแล้วมันมันยากสำหรับการแก้ผ่าตัดด้วย ในฐานะที่พี่แบบว่า พี่ก็ศึกษามาเยอะนะกว่าพี่จะมาผ่าตัดเนี่ยไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วเห็นว่ามีตังค์แล้วจะมาผ่าไม่ใช่นะ พี่ศึกษามาก่อนแล้วก็ดูประวัติหมอตู่มาดูไอ้นู่นไอ้นี่มาหมอตู่ถึงเก่งจริงและเรื่องทางด้านศัลยกรรมก็จริงแต่ถ้าทุกคนไปผ่าตรงอื่นมาแล้วมาแก้เนี่ย พี่เชื่อว่าให้น้องๆอ่ะน้องๆทุกคนอ่ะเก็บเงินก่อน แล้วศึกษาดูดีๆเก็บเงินก่อน แล้วมาผ่าครั้งเดียวจบ พี่นี่ไม่ต้องแก้แล้วนะอืม
เพราะว่าการที่เราต้องมาแก้เนี่ย นอกจากเจ็บตัวซ้ำสองนี่เสียเงินซ้ำสองด้วย
ใช่ ถูกใช่เจ็บตัวซ้ำสองครั้งแรกมันก็เจ็บตัวแล้วครั้งที่สองเจ็บอีกเจ็บหนักแล้วเราไม่รู้ว่าแผลที่แก้เนี่ยมันจะได้ตามสเปคที่เราอยากได้หรือเปล่าแต่ถ้าเราออมเขาเรียกว่าออมเงินเก็บเงินสักนิดนึงอดใจรอ เป๊ะแผลเป๊ะมากตามอย่างที่ทุกคนอยากได้พี่เนี่ยแหมอยากโชว์ให้ดูเกิน <laughs> มันเที่ยว จริงๆอยากโชว์ แต่มันถอดก็ดูไม่ได้ไง <laughs> อดดูไปเอาไปดูในคลิปลงที่บอกติ๊กหมอตู่แล้วกัน
โอเคค่ะ มีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
อยากอยากแนะนำน้องๆทุกคนนะว่า อย่าคิดที่แบบว่าปุ๊บปับอุ้ยอันนั้นเจ็ดหมื่นอันนี้สี่หมื่นผ่าได้เลยอย่างนั้นแล้วถึงเวลาที่น้องๆแก้เนี่ยพี่ขอบอกเลยว่าเจ็บเจ็บมากและเจ็บตัวเจ็บซ้ำเจ็บซากและการที่จะแก้แผลเนี่ยมันไม่ได้แก้ง่ายๆนะน้องไม่ใช่ว่าเห็นหมอว่าเฮ้ยใครๆบอกว่ามาหมอตู่ การวิธีแก้ของหมอตู่เขาก็ต้องค่อยๆแก้ต้องทำแล้วมันไม่ได้ทำครั้งเดียวจบแผลแก้พี่ขอบอก ขึ้นถึงสามครั้งนะกว่าจะให้ได้รูปร่างอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะพี่อยากจะบอกน้องๆทุกคนเลยว่า อดใจรอและเก็บและคอยดูคลิปแต่ละคลิปที่คนอื่นเขามาผ่าตัดเนี่ยเขาเป็นยังไงแผลเขาเป็นยังไงแล้วเราเก็บได้อะไรได้เนี่ยมาเลยพร้อมมาเลยราคาแพงยังไงแต่พี่ขอบอกเลยว่าให้แพงแต่แผลเป๊ะ แล้วมันเป๊ะทุกอย่างจริงๆพี่ไม่ได้เวอร์แล้วพี่ไม่ได้เป็นหน้าม้าไม่ต้องมาว่าอุ้ยไอริวหน้าม้า <laughs> คนข้างไม่ม้าเว้ยของจริงโอเคมีอะไรถามพี่อีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
จ้า ครับสวัสดีครับ